อัลโหลสวัสดีทุกคนทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็หลงทางเข้ามาดูนะคะ วันนี้เรามีแจกฮีโร่ถาวร1ตัว ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันได้เลยค่ะ